พี่น้องรู้ไหมคะว่ามีอาวุธอย่างหนึ่งที่มารซาตานใช้โจมตีชีวิตของเราและทำลายชีวิตของเราได้อย่างทรงพลัง สิ่งนั้นคือความโกรธ ความเคืองแค้น และความเกลียดชัง ถ้าเราบ่มเพาะมันไว้ มันจะทำให้ชีวิตของเราพังอย่างไม่รู้ตัวค่ะ
C G N T V.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะนำเราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเติบโตไปทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล วันนี้พบกับอาจารย์เมี่ยง ศาสนาจารย์สมใจเชษฐพยัคฆ์ในพระธรรมเอสเธอร์บทที่ห้า
เอสเธอร์บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
เมื่อถึงวันที่สาม พระนางเอสเธอร์ก็ทรงเครื่องทรงราชินี และทรงยืนในลานชั้นในของพระราชวัง ตรงข้ามกับท้องพระโรง กษัตริย์ประทับบนราชบัลลังก์ภายในพระราชสำนัก ตรงข้ามทางเข้าพระราชวัง เมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นพระราชินีเอสเธอร์ยืนอยู่ในพระลาน พระนางเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ กษัตริย์จึงยื่นพระคทาสุวรรณ ซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แก่พระนางเอสเธอร์ พระนางเอสเธอร์ก็เสด็จเข้ามาแตะยอดพระคทา กษัตริย์ตรัสกับพระนางว่า ราชินีเอสเธอร์ มีเรื่องอะไรหรือ เธอต้องการอะไร ก็จะให้เธอได้ถึงครึ่งราชอาณาจักร แล้วพระนางเอสเธอร์ทูลว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ ขอกษัตริย์เสด็จมาพร้อมกับฮามานในวันนี้ เพื่อเสวยอาหารที่หม่อมฉันเตรียมไว้ถวายพระองค์ท่าน กษัตริย์จึงตรัสว่า จงรีบไปพาฮามานมา เพื่อจะได้ทำตามที่พระนางเอสเธอร์ปรารถนา กษัตริย์จึงเสด็จไปในงานเลี้ยงของพระนางเอสเธอร์ พร้อมกับฮามาน ขณะเสวยเหล้าองุ่นอยู่ กษัตริย์ตรัสกับพระนางเอสเธอร์ว่า เธอจะร้องขออะไร เราจะให้ เธอจะทูลขออะไร แม้ถึงครึ่งราชอาณาจักรก็จะได้ พระนางเอสเธอร์ทูลว่า คำร้องขอของหม่อมฉัน และคำทูลขอของหม่อมฉัน คือถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ และเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ ที่จะประทานตามคำร้องขอของหม่อมฉัน และทรงทำตามคำทูลขอของหม่อมฉัน พรุ่งนี้ขอกษัตริย์เสด็จมายังงานเลี้ยงของหม่อมฉัน พร้อมกับฮามาน และหม่อมฉันจะทำตามที่กษัตริย์ตรัสนั้น วันนั้นฮามานก็ออกไปด้วยใจชื่นบานและยินดี แต่เมื่อฮามานเห็นโมรเดคัยที่ประตูพระราชวัง ไม่ยืนขึ้น หรือตัวสั่นอยู่ต่อหน้าเขา เขาก็โกรธแค้นโมรเดคัย ถึงกระนั้นก็ดี ฮามานก็อดกลั้นไว้ กลับไปบ้าน ใช้คนไปตามเพื่อนๆ และเซเรช ภรรยาของตน แล้วฮามานก็เล่าถึงความมั่งมี จำนวนบุตร และเกียรติยศต่างๆ ซึ่งกษัตริย์ประทานแก่ตน และเล่าถึงเรื่องที่กษัตริย์ได้เลื่อนเขาขึ้นเหนือเจ้านาย และข้าราชสำนักอย่างไร แล้วฮามานกล่าวเสริมว่า แม้พระราชินีเอสเธอร์ก็ไม่ได้ทรงให้ผู้ใดตามเสด็จกษัตริย์ไปในงานเลี้ยงซึ่งพระนางทรงจัดขึ้น นอกจากตัวข้า และพรุ่งนี้พระนางทรงเชิญข้ากับกษัตริย์อีก แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่เป็นประโยชน์แก่ข้า ตราบที่ข้าเห็นโมรเดคัยคนยิว นั่งอยู่ที่ประตูของพระราชวัง เซเรชภรรยาของเขา และเพื่อนๆทุกคนจึงพูดกับเขาว่า ขอทำตะแลงแกง สูง ยี่สิบสอง เมตร รุ่งเช้าก็ทูลกษัตริย์ให้แขวนคอโมรเดคัยเสียที่นั่น แล้วก็ไปกินเลี้ยงอย่างร่าเริงกับกษัตริย์ คำแนะนำนี้ถูกใจฮามาน เขาจึงสั่งให้ทำตะแลงแกงนั้น
เมื่อเอสเธอร์ได้ขอร้องให้ โมรเดคัยและคนยิวในเมืองสุสาอธิษฐานเผื่อเธอเป็นเวลาสามวัน เป็นการอดอาหารอธิษฐานอย่างจริงจัง หลังจากนั้นเอสเธอร์ก็เสี่ยงตายนะคะ ไปเฝ้ากษัตริย์อาหสุเอรัสอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวสุดๆเลยนะคะ ไปที่ลานหน้าท้องพระโรง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยกษัตริย์น่าจะ ออกปรึกษาราชการอยู่กับบรรดาข้าราชการต่างๆอยู่ แล้วนั่นคงจะเป็นที่เดียวที่เอสเธอร์เนี่ยสามารถที่จะไปปรากฏกาย ได้นะคะ ซึ่งการที่เธอทำเช่นนั้นเนี่ยเป็นการที่เสี่ยงตายและสามารถที่จะได้รับโทษประหารชีวิตเลย เพราะว่าหากกษัตริย์ไม่ได้ อนุญาตหรือเรียกให้เข้าเฝ้าก่อนนะคะ การที่เธอ ไปปรากฏเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผิดกฎหมายของเปอร์เซียและจะต้องโทษประหารชีวิต แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่เพียงแต่ กษัตริย์ไม่โกรธและไม่ลงโทษเธอแต่ยังโปรดปรานนะคะ ถึงกับรับสั่งว่าจะให้รางวัลกับเธอคือให้อาณาจักรนะคะถึงกึ่งหนึ่งนะคะของราชอาณาจักรทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากเลยนะคะที่เอสเธอร์ได้รับหรือเราสามารถพูดอีกในหนึ่งได้ว่า ฉันพอใจเธอมาก ฉันอยากจะให้เธอนะคะ ไม่ว่าเธอขออะไร ฉันยินดีที่จะมอบให้กับเธอ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่เกินคาดอย่างมากนะคะสำหรับเอสเธอร์ พี่น้องคะสำหรับเราในบทเรียนนี้ก็คือ เมื่อเรา ตั้งใจที่จะรับใช้พระเจ้านะคะ แม้ว่าในสิ่งที่อาจจะยากมากหรือดูว่าเป็นการเสี่ยง แต่เมื่อเราทำด้วยหัวใจเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะทรงรับรองและพระเจ้าจะทรงดูแลนะคะ ในส่วนที่เกินกำลังของเรา พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดผลดีอย่างยอดเยี่ยมขอให้เราไว้วางใจในการทรงนำของพระองค์และไว้วางใจในพระลักษณะของพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่นะคะให้เราเดินหน้าในสิ่งที่เราเห็นว่าจะเป็นสิ่งที่ทำเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงดูแลและเมื่อกษัตริย์เปิดโอกาสให้พระนางนะคะแทนที่พระนางเนี่ยจะรีบทูลขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์ในทันทีพระนางกลับตอบว่าขอเชิญกษัตริย์และฮามานเนี่ยนะคะมาร่วมงานเลี้ยงที่จะจัดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้การเลื่อนโอกาสออกไปอย่างนี้จริงๆแล้วดูจะเป็นการเสี่ยงนะคะเพราะว่าถ้าหากกษัตริย์เนี่ยเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาแล้วพระนางก็จะตกที่นั่งลำบากไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายที่นางตั้งใจไว้ได้และเราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเพราะเหตุใดพระนางเอสเธอร์จึงเลื่อนออกไปนะคะการเลื่อนการขอความช่วยเหลือของกษัตริย์ออกไปนะคะแต่ที่สิ่งที่เราสังเกตได้เมื่อเราอ่านพระธรรมตอนนี้ก็คือพระนางเอสเธอร์ไม่มีความวิตกกังวลเลยนะคะ เธอ มั่นใจในการที่เธอเดินแผนการของเธอและเธอคิดว่าพระเจ้าทรงควบคุมเกมทุกๆอย่างไว้อย่างดีนะคะเธอได้คิดใคร่ครวญแผนการทุกอย่างอย่างรอบคอบแล้ว เธอทราบว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ชื่นชอบในเรื่องของการจัดงานเลี้ยงฉลองมากดังนั้นการเชิญพระองค์และคนสนิทอย่างฮามานมาร่วมงานเลี้ยงเนี่ยนะคะจึงถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมมากและแม้ดูเหมือนว่ากษัตริย์จะพอพระทัยนะคะถึงขนาดมอบรางวัลราชอาณาจักรถึงกึ่งหนึ่งนะคะพระนางก็ไม่รีบรุกนะคะแต่ค่อยๆเดินเกมอย่างระมัดระวังนะคะเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ก็คือการเชิญทั้งสองคนมาร่วมงานเลี้ยงในคืนต่อมานะคะโดยมีคำมั่นสัญญาว่าจะเปิดเผยคำขอของนางทั้งหมดในคืนต่อมาจนกษัตริย์และฮามานไม่มีความระแวงใดๆเลยนะคะพระนางมั่นใจว่าเมื่อคนยิวทั้งหลายได้ร่วมกันอดอาหารอธิษฐานทูลขออย่างจริงจังต่อพระเจ้าเพื่อพระนางแล้วพระเจ้าก็จะทรงคุ้มครองและพระองค์จะทรงรับรองผลดีนั้นให้สำเร็จได้นะคะที่เธอตัดสินใจที่จะรอจังหวะเวลาในแผนการอันนี้นะคะแล้วก็การทูลขอที่เธอได้วางแผนไว้นะคะ ก็ จะสามารถช่วยคนยิวนะคะไม่เพียงแต่รอดพ้นไปได้แค่หนึ่งครั้งนะคะแต่ จะสามารถช่วยคนยิวให้รอดพ้นแผนการชั่วร้ายของฮามานได้ตลอดไปค่ะนั้นเมื่อการทูลขอ ในระยะเวลาที่เหมาะสมที่นางคิดไว้ก็คือเป็นเวลาที่ตะแลงแกงนะคะสำหรับฮามานพร้อมแล้วมีความดีของโมเรเดไคได้ถูกเปิดเผยในบทต่อๆไปนะคะความโปรดปรานของกษัตริย์ที่มีต่อเธออยู่ในระดับที่มากเพียงพอแล้วทุกๆอย่าง แผนก็จะลงตัวนะคะซึ่งเป็นการทำให้ปัญหาทั้งหมดนั้นหมดไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะพี่น้องคะทุกครั้งที่ประตูเปิดออกในชีวิตของเรา อย่าเพิ่งรีบนะคะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรีบก้าวเข้าไปทันทีนะคะจงเรียนรู้ที่จะ สังเกต รอคอยนะคะแล้วก็ดูสถานการณ์ต่างๆนะคะเปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้าและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราที่จะเดินไปในประตูที่เปิดออกนั้นนะคะเพื่อที่เราไม่เพียงแต่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีแต่จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเหมือนกับที่พระนางเอสเธอร์นะคะได้ทำเรามาดูผู้ร้ายของเรื่องนี้ต่อไปก็คือฮามานที่วางแผนชั่วร้ายสร้างตะแลงแกงเพื่อที่จะแขวนคอโมรเดไคนะคะผู้ที่ไม่ยอมคำนับเขาแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทั้งหมดเหตุการณ์กับตาลปัตรนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงแล้วทำให้กษัตริย์เนี่ยโกรธอย่างมากและในที่สุดนำมาสู่หายนะ แก่ชีวิตของฮามานเองนะคะเรื่องนี้ชัดเจนเลยตรงกับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตที่บอกว่าคนที่ขุดหลุมพรางก็จะตกลงไปเองคนที่กลิ้งก้อนหินขึ้นไปมันจะกลิ้งกลับมาทับเขานะคะแผนการที่คนชั่วร้ายวางไว้จะตกใส่ตัวของเขาเองเมื่อเราเห็นฮามานในเรื่องนี้เราอาจจะคิดว่าคนนี้เนี่ยเลวจริงๆเลยนะคะชั่วร้ายมากๆเลยแต่พี่น้องคิด ทราบไหมคะว่าหลายครั้งเองในชีวิตของเราก็อาจจะเป็นเช่นฮามานด้วยเช่นกันก็คือการที่ยอมให้ความโกรธหนึ่งครั้งเนี่ยนำไปสู่ความเคืองแค้นและความเกลียดชังโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะถึงขนาดที่คิดไว้นะคะว่าถ้ามีฉันต้องไม่มีเขานะคะเราอย่าอยู่ร่วมโลกเดียวกันเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความรู้สึกในแง่ลบที่ไม่ได้ถูกจัดการอย่างเหมาะสมและอย่างรากกลายเป็นความขมขื่นใจนะคะที่ทำลายชีวิตของฮามานและอาจจะทำลายชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันงั้นขอให้เราวันนี้สำรวจหัวใจของเรานะคะว่ามีความโกรธเกลียดชังเคืองแค้นใครที่ยังหลบซ่อนอยู่ในหัวใจของเราหรือเปล่าเราต้องรีบจัดการถอนรากถอนโคนสิ่งนั้นออกไปจากหัวใจของเราอย่าปล่อยให้มันนะคะอย่างรากขึ้นกลายเป็นต้นไม้ต้นหนามในจิตใจของเราและจะทำลายเราในที่สุดวิธีทดสอบง่ายๆนะคะก็คือถ้าหากว่าเราได้ยินชื่อของใครหรือเห็นรูปของใคร ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึก อึดอัดใจขึ้นมารู้สึกไม่สบายใจเลยนั่นแหละค่ะอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า เรายังมีปมบางอย่างกับคนคนนั้นที่เรายังไม่ได้จัดการนะคะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะในการที่จะตรวจสอบจิตใจและ นำสิ่งนั้นมามอบไว้กับพระเจ้านะคะเราอย่าปล่อยมันไปโดยคิดว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็จะเลือนหายไปเองนะคะสิ่งนั้นเนี่ยมันแอบซ่อนอยู่ในมุมลึกๆและมารซาตานจะสามารถใช้มันนะคะในการที่จะขยายความโกรธเคืองในแง่ลบและทำลายชีวิตของเราในที่สุดนะคะขอให้เรานำมาสารภาพกับพระเจ้าในความอ่อนแอทุกๆอย่างและทูลขอฤทธิ์โลหิตของพระเยซูที่จะจัดการชำระล้างไปจากชีวิตของเราอย่าละเลยที่จะเก็บซ่อนมันไว้ต่อไปนะคะการเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างผิวเผินนะคะยังไม่พอแต่เราต้องจัดการอย่างถอนรากถอนโคนเพื่อที่จะนะคะเคลียร์จิตใจของเราเองให้เป็นจิตใจที่ใสสะอาดและเพื่อพระเจ้าจะอวยพรและเทพระพรของพระองค์ลงมาในชีวิตของเรานะคะอย่าบ่มเพาะความเกลียดชังชีวิตของเราจะพังโดยไม่รู้ตัวนะคะอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระเจ้าพระบิดาเราโมทนาขอบคุณพระองค์เพราะความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์บนไม้กางเขนทำให้เรามั่นใจได้ในการช่วยเหลือและการชำระที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายแม้เคยอ่อนแอเคยทำบาปเคยโกรธเกลียดชิงชังก็จะสามารถรับการปรับเปลี่ยนเป็นหัวใจใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยบทเรียนในวันนี้ทั้งบทเรียนของพระนางเอสเธอร์และบทเรียนของฮามานจะเป็นสิ่งที่เตือนสอนชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในการเชื่อพึ่งวางใจในการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตและการที่จะต้องจัดการกับความโกรธเกลียดจะไม่มีสิ่งนี้ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกโทษให้อภัยให้กับคนที่เคยทำผิดทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเจ็บปวดและเหมือนกับที่พระเยซูได้ทรงยกโทษให้อภัยคนที่ทำผิดต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงช่วยและนำชีวิตจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะเป็นหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นเครื่องบูชาที่พระองค์พอพระทัยด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พี่น้องคะ ถ้าหากท่านได้รับพระพรจากการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ช่วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ของ cgntv ทวีพระพรแห่งพระคำของพระเจ้าให้ออกไปเป็นพระพรสู่ผู้คน ถ้าท่านมีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำใดๆ ส่งมานะคะ ให้กับทีมงานของ cgntv เพื่อที่เราจะได้รวบรวมความคิดนั้นและพัฒนารายการของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ